เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบต่อทุกภาคส่วนของประเทศ ไม่เว้นแม้กระทั่งเรือนจำ แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยประสบนิกรทุกหมู่เหล่าอย่างเท่าเทียม จึงทรงพระราชทานแนวทางการจัดการ พร้อมทั้งพระราชทานอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์ ด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อดูแลเรื่องนี้ผ่านโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ โดยมีมาตรการการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในเรือนจำ เพื่อหาผู้ติดเชื้อทั้งเจ้าหน้าที่และผู้ต้องขังด้วยเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน มีการแยกแดนหรือห้องกักกันโรคสำหรับผู้ต้องขังที่ติดเชื้อหรือเฝ้าระวังจากผู้อื่นและดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง